ใหม่มาแล้ว ไอศครีมกระท้อน
เนื้อเขาจะนุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติจะนุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ เรามีหลายรสชาตินะคะ ตั้งแต่รสชาติดั้งเดิมที่เป็นกระท้อน และก็รสชาตินมสตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ไอศครีมของเราจะเป็นไอศครีมที่ค่อนข้างจะเน้นสุขภาพ เพราะว่าถ้าไอศครีมบ้านๆเนี่ยเราจะสังเกตว่าเนื้อเขาจะไม่ละเอียดและไม่นุ่ม แต่ของเราเนื้อนุ่มแล้วก็เราจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ก็คือเราจะไม่ใช้ความหวานเป็นตัวนำค่ะ
ละลายในปากละมุนลิ้นนะคะ
กินแล้วหวานอร่อย หอมนุ่ม มีที่เดียวจ้า อร่อย
ลองมาชิมดูนะคะ
ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ตอนนี้สินค้าเราพร้อมจำหน่ายหลายช่องทางนะคะ ติดต่อที่เราโดยตรงก็คือวิสาหกิจชุมชนกระท้อนทองใบใหญ่ หรือทางเพจของเราด้วยก็ได้ค่ะ ต้องที่นี่เลยค่ะ วิสาหกิจชุมชนกระท้อนทองใบใหญ่ตำบลบางเจ้าฉ่านะคะ
อย่าลืมมาลองชิมกันนะครับ